สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับคุณครู Sirinapa ล้ออลาม ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของแผนที่และเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ วันนี้คุณครูก็มีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนชม ไปดูวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ เป็นยังไงกันบ้าง ได้กลับไปทบทวนบทเรียนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย วันนี้ยังคงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้น้องๆได้ศึกษากันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะได้รู้จักแผนที่ แผนผังและภาพถ่ายในชุมชนกันครับ เอ มีน้องๆคนไหนที่เคยหลงทางหรือหาเส้นทางไปสถานที่ต่างๆในชุมชนไม่เจอกันบ้างไหมครับ วันนี้มีเครื่องมือที่จะมาช่วยให้น้องๆหาสถานที่ที่น้องๆต้องการมาแนะนำมาให้รู้จักกันครับ หลังจากที่โรงเรียนเลิก เต้ยและเพลินชวนกันไปที่ห้องสมุดของชุมชน เพื่อทำการบ้านในวิชาสังคมศึกษาครับ เพลินอีกไกลไหมกว่าจะเดินไปถึงอ่ะ
ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ถึง เราจะพาไปเส้นทางลัด พี่เราบอกว่าเดินแป๊บเดียวก็ถึง
แล้วเพลินเคยมาเหรอ
เราไม่เคยมาทางนี้หรอก แต่ว่าพ่อเราเขียนแผนที่มาให้นี่ไง เต้ยดูเป็นไหมมาช่วยเราดูหน่อยสิ
ให้เราดูอะไรน่ะ
แผนที่จ้ะ พ่อบอกว่าแผนที่จะทำให้เรารู้ที่ตั้งของสถานที่นั้นว่าอยู่ที่ไหน
น้องๆรู้จักความหมายของแผนที่และแผนผังกันมาบ้างแล้ว ในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ แผนที่ก็คือการย่อส่วนต่างๆบนโลกลงบนแผ่นราบ เช่นกระดาษ ผ้าเป็นต้นค่ะ โดยการบันทึกที่ตั้งเหล่านี้ โดยการใช้สัญลักษณ์แทนสิ่งต่างๆ แผนที่นั้นก็มีหลายแบบด้วยกันค่ะ เช่น แผนที่ชุมชน แผนที่จังหวัด แผนที่ประเทศ และแผนที่โลกค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะได้รู้จักแผนที่ชุมชนกันก่อนนะคะ แผนที่ชุมชนก็คือแผนที่ที่แสดงที่ตั้ง อาณาเขต ขนาดของชุมชน ตลอดจนสิ่งต่างๆที่อยู่ในชุมชน อย่างเช่น บ้านเรือน วัด โรงพยาบาล สถานีตำรวจค่ะ อย่างที่เต้ยและเพลินจะเดินทางไปที่ห้องสมุดชุมชน ทั้งสองคนมีแผนที่ที่คุณพ่อของเพลินเขียนมาให้ นั่นก็เพราะถ้าเพลินและเต้ยไม่ทราบว่าห้องสมุดชุมชนอยู่ที่ไหน และจะเดินทางไปอย่างไร แผนที่ก็สามารถบอกได้ว่าห้องสมุดชุมชนนั้นตั้งอยู่ตรงไหน หากเต้ยและเพลินใช้แผนที่ในการเดินทางก็จะเดินทางไปได้ถูกต้องค่ะ
แล้วแผนที่เนี่ยดูยังไงเหรอเพลิน
คุณพ่อบอกว่าให้หาทิศก่อน ต้องยืนหันหน้าไปทางทิศที่พระอาทิตย์ขึ้น แล้วเราก็กางแขนแบบนี้นะ ด้านหน้าเราก็เป็นทิศตะวันออก ส่วนด้านซ้ายก็ต้องเป็นทิศเหนือ แล้วก็เอาแผนที่ไปเทียบให้มีทิศที่ตรงกัน
เดินตรงแล้วเลี้ยวซ้ายแบบนี้เหรอ
ใช่แล้ว คุณพ่อบอกว่าถ้าเราหาทิศที่ตรงกันได้แล้ว เราก็จะหาเส้นทางไปได้ถูกต้องอย่างแน่นอน
แล้วบนแผนที่ที่มีจุดและเส้นอะไรเยอะแยะเลยอะ
เส้นเส้นนี้เป็นเส้นทางนะ แต่จุดน่าจะเอาไว้บอกสถานที่สำคัญ คุณพ่อเคยสอนไว้ แต่มีจุดๆเยอะมากเลย เพลินก็จำไม่ได้หมด แต่เส้นสีแดงนี้คุณพ่อขีดไว้ ให้เป็นทางไปห้องสมุดไง
ถ้าอย่างนั้นเราเดินตามเส้นนี้ไปได้เลยใช่ไหม เดินไปแล้วก็ดูแผนที่ไปด้วย เราต้องเดินผ่านโรงเรียน วัด สวนสาธารณะ ก็จะเจอห้องสมุด
ไปกันเต้ย
ร่วมด้วยช่วยคิด
มาพักทำกิจกรรมร่วมกันก่อนนะครับ อยากรู้จังเลยว่าน้องๆคิดว่าเราจะสามารถใช้ประโยชน์จากแผนที่ได้อย่างไรบ้าง ลองช่วยกันหาคำตอบกันดูนะครับ นั่นไงห้องสมุด เรามาถึงแล้ว
เอ๊ แล้วหนังสือสารานุกรมอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย หนังสือเยอะไปหมดเลย หาไม่เจอ
ไปถามบรรณารักษ์กันดีกว่านะ คุณน้าครับ หนังสือสารานุกรมอยู่ตรงไหนครับ
หนังสือสารานุกรมอยู่ด้านหลังจ้า หนูต้องเดินไปสุดทางเดิน แล้วก็เลี้ยวขวา จะเจอชั้นหนังสือวารสาร หนังสือสารานุกรมจะอยู่ข้างๆกันจ้า ลองเดินไปดูนะจ๊ะ ถ้ายังไงก็เดินไปดูแผนผังตรงโน้นก็ได้จ้า หนูดูแผนผังเป็นไหมจ๊ะ
เป็นครับ ผมเคยเรียนเมื่อตอนป หนึ่งและป สอง
เก่งมากเลยจ้าที่ดูแผนผังเป็น เพราะแผนผังมีประโยชน์มากเลยนะ ช่วยให้เรารู้ที่ตั้งและตำแหน่งของที่ต่างๆ อย่าง
ห้องสมุด
ที่ใหญ่ๆแบบนี้ต้องมีแผนผังติดไว้ เพื่อให้คนอื่นๆสามารถหาสิ่งที่ต้องการเจอได้อย่างง่ายๆด้วยตัวเอง ถ้าหนูยังหาไม่เจอ ก็มาหาน้าได้นะจ๊ะ เดี๋ยวน้าจะพาไป
ค่ะคุณน้าขอบคุณมากเลยค่ะ
เราว่าก่อนกลับเรามาเขียนแผนผังชุมชนของเรากันดีกว่า ถ้าครั้งหน้ามาห้องสมุดอีกจะได้ไม่หลงทางไงล่ะ เพราะเราว่าแผนผังดูง่ายกว่าแผนที่เยอะเลยนะ
จ้า
น้องๆ คะ แผนผังที่คุณบรรณรักษ์ได้แนะนำให้เต้ยและเพลินดู เพื่อหาหนังสือนั้นก็คือแผนผังของห้องสมุดชุมชน ซึ่งแผนผังก็คือ การย่อส่วนสิ่งต่างๆ บนพื้นที่ขนาดเล็ก ลงบนกระดาษหรือวัสดุอื่น เช่น ห้องเรียน โรงเรียน ห้องสมุด เป็นต้น เพื่อให้รู้ที่ตั้งของสิ่งเหล่านั้นในลักษณะที่มองจากมุมสูง อย่างเช่นแผนที่ในชุมชนของเพลินและเต้ย สามารถเขียนเป็นแผนผังได้ดังนี้ น้องๆจะเห็นนะคะ ว่าเราจะแทนอาคารบ้านเรือน ตลาด โรงเรียน วัด สวนสาธารณะ เป็นสัญลักษณ์แบบง่ายๆ ซึ่งเมื่อเราดูแผนผังแล้ว ก็ทำให้รู้ที่ตั้งของสิ่งเหล่านั้น เช่นเดียวกันกับแผนที่เลยล่ะค่ะ การเขียนแผนผังและดูแผนผังนั้น ก็จะเหมือนกับการดูแผนที่ที่เราจะต้องหาทิศให้ได้ก่อน โดยในแผนผังจะกำหนดทิศไว้อย่างชัดเจน คือส่วนบนของแผนผังจะเป็นทิศเหนือ ด้านล่างเป็นทิศใต้ ทางด้านขวาจะเป็นทิศตะวันออก และทางด้านซ้ายของแผนผังเป็นทิศตะวันตกค่ะ
และอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถแสดงที่ตั้งและลักษณะของสิ่งต่างๆได้อีกนั้นก็คือภาพถ่ายครับ ภาพถ่ายสามารถแสดงลักษณะของสถานที่หรือสิ่งต่างๆด้วยภาพ เพื่อให้เห็นสภาพที่แท้จริงของสถานที่และสิ่งต่างๆ อย่างเช่น ภาพถ่ายชุมชน ภาพถ่ายโรงเรียน ภาพถ่ายสถานที่สำคัญต่างๆ ครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
มาถึงกิจกรรมส่งท้ายกันแล้วนะคะ น้องๆมาลองทำกิจกรรมนี้กันค่ะ ให้น้องๆตอบคำถามจากสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปในวันนี้ให้ถูกต้อง เพื่อเป็นการทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ หนึ่ง ภาพที่เห็นต่อไปนี้เป็นภาพสิ่งใด แผนที่ สอง ภาพที่เห็นต่อไปนี้เป็นภาพสิ่งใด แผนผัง สาม ถ้าต้องการลักษณะของอาคารและสถานที่ในชุมชนอย่างง่าย ควรจัดทำสิ่งใด ภาพถ่าย สี่ ด้านบนของแผนที่คือทิศใด ทิศเหนือ ได้เวลาเฉลยกิจกรรมกันแล้วค่ะ หนึ่ง ภาพที่เห็นต่อไปนี้เป็นภาพสิ่งใด คำตอบที่ถูกต้องคือแผนที่แสดงที่ตั้งตำแหน่งต่างๆในชุมชนค่ะ สอง ภาพที่เห็นต่อไปนี้เป็นภาพสิ่งใด คำตอบที่ถูกต้องคือแผนผังที่แสดงที่ตั้ง สาม ถ้าต้องการแสดงลักษณะของอาคารและสถานที่ในชุมชนอย่างง่าย ควรจัดทำสิ่งใด คำตอบที่ถูกต้องคือภาพถ่ายที่เป็นการแสดงลักษณะของสถานที่อย่างง่ายๆ สี่ ด้านบนของแผนที่คือทิศใด คำตอบที่ถูกต้องคือทิศเหนือ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ แผนที่ แผนผัง และภาพถ่าย ถือเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เรารู้ตำแหน่งและที่ตั้งของสิ่งต่างๆครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์และมีความสำคัญในชีวิตประจำวันของเราอย่างมากเลยนะครับ ในครั้งหน้าเราจะได้เรียนรู้กันในเรื่องประเภทต่างๆของแผนที่กันนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
กับคลิปวิดีโอที่ครูนำมาฝากสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ